คุณแดงบ้างคุณฐิติมาอ่าจะมีปัญหาข้อเข่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นตาม ตามวัยไหมฮะ
ไม่อะเป็นตั้งสามสิบกว่าปีมาแล้วค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
มีสาเหตุอะไรฮะ
หมอเขาบอกว่าเป็นรูมาตอยด์นะคะ เราก็ไม่รู้จักรูมาตอยด์เป็นไงหมอบอก
อ๋อมันมันเป็นมันเจ็บยังไงครับ
มันเจ็บในข้อทุกนิ้วทุกอะไรเจ็บหมดเลยค่ะ
ทุกข้อเลย
ทุกข้อเลยแล้วไหล่แล้วเอว แล้วใต้ฝ่าเท้าเจ็บหมดเลยค่ะ
อยู่เฉยๆก็เจ็บ
เจ็บ ยิ่งหน้าหนาวนะ ไม่อยากออกจากห้องนอนเลยห่มผ้านวม
โอ้ยผมหน้าหนาวผมก็ไม่อยากไปไหนฮะอยากอยู่ในพนวมฮะ
ไม่มันปวดค่ะ เหยียบเหยียบพื้นนี่สะดุ้งเลยค่ะ เจ็บมาก เหมือนกับใครเอาตะปูมาวางให้เราเงี้ย ทีนี้ข้อเข่านี่จะแป๊บขึ้น ข้อเท้านะคะ จะแป๊บแป๊บขึ้นมา
อืมอืมแล้วคุณหมอให้คุณหมอให้การรักษายังไงฮะ
แบบมันเป็นมากเลยอ่ะ ฉีดยาค่ะ ฉีดยาแล้วก็ตัวเองก็หาน้ำมันอะไรที่มันร้อนๆ
ก็นวดไป
มาทาอยู่ตลอดค่ะ
แล้วต้องฉีดยาบ่อยแค่ไหนฮะ
ฉีดจนสะโพกด้านเลยค่ะ บางทีหมอบอกให้ไปฉีดทุกวันเลย
โอ้โห
พอหมอเห็นหน้าไป อ้าวคุณแดงมาอีกแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยหมอจำได้เลยค่ะ
นี่คือการรักษาแล้วครับอาจารย์ครับผมผมไม่ไม่แน่ใจว่าคนที่ป่วยเป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์ จะใช้วิธีก็คือฉีดยาอย่างนี้
ค่ะมันก็มีทั้งยาฉีดและยากินนะคะเพราะว่ารูมาตอยด์นี่เป็นโรคที่เรายังหาสาเหตุจริงๆไม่ได้
อ๋อ อืม
แต่มันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่ง นะคะ
อืม
ที่อาจจะมีสาเหตุมาจากกรรมพันธุ์ก็ได้
ครับ
อาจจะไม่ อย่างนี้ปรากฏ เร็วมากนะคะตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วค่ะค่อน
ค่ะ
คือทุกข้อเลย
ข้างเร็ว
ทุกข้อเลยค่ะ
โดยปกติรูมาตอยด์เวลาเป็นมันจะเป็นแบบที่เขาเรียกว่าสมดุลคือหรือ
ทั้ง
symmetry นะคะ
เป็นซ้ายแล้วก็เป็นทั้งขวา
ก็คือ ถ้าซ้ายเป็นขวาก็ต้องเป็น
โอ้โห
ถ้าเจ็บข้อมือซ้ายข้อมือขวาก็ต้องเจ็บคือคือมันจะมาคู่กันเสมอแบบนี้
ค่ะใช่ค่ะ
เออมีอะไรที่มันไม่สมดุลบ้างก็ดีนะ
นะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> คือคือถ้ามันไม่สมดุลแบบนี้ก็ไม่ใช่รูมาตอยด์มันก็จะเป็นอย่างอื่น
อ๋อจะเป็นอาการอย่างอื่นเลย
อ่ามัน อาจจะเป็นข้ออักเสบอย่างอื่น
อ๋ออ่า
นะคะมันมันมีหลายอย่างแต่ถ้ารูมาตอยด์นี่มันจะมาเป็นคู่เจ็บไหล่ซ้ายก็จะต้องเจ็บไหล่ขวาอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึเพราะฉะนั้นก็เป็น เป็น เป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วย
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็คือต้องฉีดยา
ค่ะ ฉีดยาค่ะข้อเข่านี้ก็ฉีดยาค่ะ
แล้วก็นวด นวดเองเพื่อให้
ทายาร้อนๆนะคะ
เพื่อให้เดินได้ทำอะไรได้
ค่ะ ค่ะ
ทนอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
โอ้หลายปีมากค่ะ คิดว่าชีวิตจะเดินไม่ได้แล้ว แต่ถึงที่สุดก็เดินไม่ได้จริงๆค่ะ เดิน
สุดท้ายรุนแรงที่สุดนี่คือ
รุนแรงมากเดินไม่ได้เลยค่ะ เมื่อปี สี่สิบกว่าขึ้นมาเนี่ยเดินไม่ได้เลยค่ะ
สี่สี่สิบกว่า
อายุสี่สิบกว่านี่เดินไม่ได้เลย
อืม
ลูกสาวเขาก็มีรถกระบะคันนึงนะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวเขาบอกว่าวัดไหนเก่งก็ไปที่ไหนเก่งหมอไหนดีสุพรรณที่ไหนไปหมดค่ะ
นวดไปหมด
ค่ะหมอหลวงหมออะไรหมอพระไปหมดเขาบางบางที่เขาบอกโดนของถูกของ
ครับ ไม่มีวิธีรักษาให้หายเหรอฮะเคยถามหมอไหม
ค่ะ หมอก็ให้ฉีดยาอย่างนี้ทุกครั้งหมอบอกรักษาจนตายแหละคุณ เขาพูดอย่างนี้ด้วย
จริงป่ะฮะอาจารย์
คือรักษาให้หายเนี่ยมันมันทำไม่ได้
อ๋อก็ยังไม่มี
เพราะว่าเพราะว่าเรายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงไงฮะคือคือ
อืม
โรคอะไรก็ตามที่เราจะรักษาให้หายได้เราต้องรู้ต้นเหตุว่าเกิด
ค่ะ
อืม
จากอะไรแล้วเราก็ไป รักษาที่ต้นเหตุใช่ไหมฮะแต่อันนี้เราไม่รู้ต้นเหตุบางคนเขาก็บอกว่าอาจจะ
รักษาที่ต้นเหตุซะ
ปิดติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งแต่ก็ยังหาไวรัสชนิดนั้นไม่เจอ
อ๋อ ไม่เจอ
อ่า
อ่ะเสร็จแล้วใครมาบอกว่า
ค่ะ
พอไปมาทุกที่ละ
ค่ะไปมาทุกที่คุณหมอบอกคุณรักษาจนตายก็ไม่หายหรอก
อ่าแล้วยังไงใครแนะนำว่าบิม
คุณเยาวมานค่ะ
คุณเยอรมันบอกยังไงฮะอ่าเขาบอกไงฮะ
เปิดซีดีให้ดูค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยป้าคุณป้ารู้จัก ตัวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็แต่แรกก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะรักษามาเยอะ
เพราะฉันก็ไปมาหลายปีแล้ว
ฮะ ฮะหมอก็ฉีดยาตรงเข่าเนี่ยทั้งสองข้าง
อ่า
เอาดินสอมาจุดจุดจุดแล้วก็ฉีดก็บรรเทาไป
อ่าฮะ
ค่ะอยู่เงี้ยแต่แล้วพอดีคุณเยาวมานแนะนำแนะนำตอนแรกก็ไม่เชื่อนะเรารักษามาตั้งเยอะแล้ว
อืมอืม
อะไรอะไรขวดหนึ่งสองพันสามพันเราก็ซื้อ
อ่า
ซื้อแล้ว ไหนๆมันก็เป็นมากแล้ว เอาก็เอา <laughs> เอาก็เอา
ลองดู สีอะไรฮะตอนแรก
เอ่อ สีชมพูค่ะ
อ่าเริ่มจากสีชมพู
ค่ะ
อ่าฮะ
สีชมพูค่ะ
แล้วทานยังไงครับ
ทานทานไปหมดกระปุกเอ๊ะมันชักเดินได้แล้วไม่ต้องใช้ร่มแล้วเนี่ยตอนแรกต้องใช้ร่มเดิน
คิดไปเองหรือเปล่า
ค่ะไม่คิดค่ะคิดว่ามันอยู่เฉยๆแล้วมันก็เดินแบบ ตอนแรกต้องใช้ร่มค่ะ
อ่า
แล้วขายของอะไรก็ทำไม่ได้นะคะทำไม่ได้อยู่ตั้งนานต้องเลิกกิจการหมดเลย
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าหมดกระปุกแรก
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกดี
รู้สึกว่าใช้ร่มไม่ต้องใช้ร่มแล้วเดินตามบ้านอะไรได้
อืมอืม
แล้วก็ไปไหนก็ไปกับเขาได้แล้ว
อืม
แล้วก็ทานอีกตอนนี้มันดีเนี่ยแล้วก็ไปหาคุณหมอที่ไรบอกว่าให้ลดความอ้วนลดความอ้วนอะไรลดน้ำหนักบ้าง
อ๋อน้ำหนักมันจะกดลงที่เข่า
ฮ่า เมื่อก่อนเจ็ดสิบกว่าค่ะ
อ่าฮะ
แต่แล้วคุณหมอดุทุกครั้งจนไม่อยากไปหาคุณหมอเลยค่ะ
อ่า
ป้าต้องลดความอ้วนนะว่างี้
อืม
เราก็
ลดไม่ว่ามาด่าฉันอ้วนอีกต่างหาก
<laughs> ก็โมโหหมอก็มาด่ามาด่าให้ลูกฟังเหมือนกันเพราะว่างี้ก็คนมันอ้วนน่ะหนอแนวเขาอ้วนมาอย่างนี้พูดภาษาบ้านๆนะคะ
เออ <laughs> อ่าอ่าอ่า
หนอแนวอ้วนมาอย่างนี้เราจะให้เราผอมยังไงได้
อ่าอ่า
ว่างี้เสร็จแล้วก็คุณเยาวมานก็เลยแนะนำน้ำมังคุด
อ่า
อ่าสูตรสองนะคะ
อ่า
ก็เอาไปเลย
ก็ทานน้ำมังคุดด้วย
ค่ะควบเลย
ทานยังไงฮะทานน้ำตอน
อ่า ทานตอนเช้าทานสีชมพูสองเม็ดค่ะตื่นนอนนะคะตีสี่จะตื่นแล้วค่ะ
ครับ อืม อืม
สีชมพูสองเม็ดแล้วพอ เที่ยงสีชมพูอีกสองเม็ด
อืม
อ่าพอตอนประมาณสี่โมงน้ำมังคุดหนึ่งถุง
อืม
แล้วก่อนนอนสีชมพูอีกสองเม็ดอยู่งี้แหละค่ะ
เออ ไอ้สูตรนี้ไม่เคยได้ยินฮะอาจารย์
<laughs>
ก็ คุณแดงเขาเก่งกว่าคุณต้น
<laughs> อ๋อเหรอฮะแหม
คือ ผมผมอยากจะบอกว่า พอฟังไปตรงนี้ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านนะก็บอกว่าไอ้บิมเนี่ยมันเป็นยาวิเศษมาจากไหนนะจริงๆเรา
เออ
ค่ะ
เราบอกว่าเราไม่ใช่ยาไอ้ยามันจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
เราไม่ใช่ยา ครับ ครับ
นะของเรานี่เราเราจะไปทำคุยกัน กับ คนที่มีปัญหา
ค่ะ
อืม
คุยกับเม็ดเลือดขาวของคนที่มีปัญหา
อืม
แล้วเราบอกว่าเราพยายามคุยกับเขาแบบธรรมชาตินะฮะ
อืม
แล้วถ้าเราสามารถดูแลปัญหาที่ต้นเหตุ นะ
ครับ
เราก็จะสามารถดูแลอาการได้ค่อนข้างจะ รวดเร็วนะฮะแล้วก็อย่างอย่างมีประสิทธิภาพไม่มีผลข้างเคียงด้วย
อืม ครับ
อย่างของคุณแดง ผมบอกตลอดเวลาว่า ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรามีความสมดุล
อืม
ของคุณแดงมีความไม่สมดุล
อ่าฮะ
ความไม่สมดุลนั้นเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวเนี่ยสร้างหลั่งสาร สามตัวเยอะไป
ครับ
คือ ที เอ็น เอฟ alpha
อืม
ซึ่งหลั่งจาก ที เอช หนึ่ง
ครับ
interleukin หก ซึ่งหลั่งจาก ที เอช สอง
ครับ
แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ซึ่งหลั่งจาก ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
ทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบ
อืม
อักเสบทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ตามข้อต่าง
ตามข้อต่างๆ
ค่ะ
แล้วของคุณแดงเนี่ย มีความไม่สมดุลก็เพราะว่า มีการหลั่งสารสามตัวนี้มากเกินไป
ๆอืม
แล้วมันก็ไปโจมตีตัวเราเอง อาการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
นะครับ อาการแพ้ภูมิตัวเอง เมื่อเรารู้เช่นนี้ สีชมพู สี่ แคปซูลต่อวัน
อืม
สิบห้า วันเนี่ยมันจะลดการหลั่ง ที เอ็น เอฟ alpha ลงไปเกือบติดดินเลย
อ๋อ
นะครับ ลด interleukin หก ลงไปชัดเจน
อืม
ลด interleukin สิบเจ็ด ลงไปเหลือครึ่งหนึ่ง
คือลงไปอยู่ในระดับที่เหมาะสม
ครับครับลงไประดับที่เหมาะสม
อืม
เพราะฉะนั้น นี่คือจากการที่เราใช้คนปกติ
ครับ
รับประทานนะครับ
อืม
แต่ว่าของคุณแดงเนี่ยมันเริ่มจากอาการที่มันมีทั้งสามตัวในสูงไป
สูงเกินไป
เมื่อในการอาการ คนในคนปกติมันลดได้
ครับ
คนที่มีอยู่สูงมันก็จะลดลงสู่สภาพปกติ
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอาการมันก็จะ
ค่ะ
หายไปอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็อย่าได้แปลกใจ
ค่ะ
เราก็ได้ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณแดงให้สมดุลก็แค่นั้นเอง นะไม่ได้เป็นยา
นี่ไม่นี่ไม่เจ็บไม่ปวดมากี่ปีแล้วฮะ
ไหนคะก็ประมาณ สามเดือนนี่แหละค่ะ
สามเดือนนี่เองนะฮะที่เพิ่งทานแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหสวรรค์เลยสิฮะ
จาก สภาพหัวเข่านี้ไม่รู้สึกอะไรเลยแบบแบบบางทีนึกปวดแบบไหนนะเมื่อก่อนนี้
เออ
<laughs> คิดอย่างเงี้ย
โอ้ลืมไปเลยลืมไปเลยโอ
ปวด้แบบไหนนะ
โชคดีจังเลย
ผมผมเพียงแต่อยากจะบอกว่าเมื่ออาการ หายไปแล้ว
ค่ะ
ลดขนาดการใช้ลง
อืม
เพราะประสิทธิภาพที่มันชัดเจนอย่างนี้มากๆกินต่อเนื่องไม่ค่อยดีนะครับ
อ๋อ
อาการที่มันแรงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่มันประสิทธิภาพสูงๆกินแล้วพอได้ผลปุ๊บถอยลง
ลดแล้วค่ะเลิกเลย
ลดลงลดให้เหลือสองเม็ด
เลิกเลยค่ะ
เลิกเลยก็ดีครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสที่จะใช้
เอ่อ ปรับไปเป็นสูตรอื่น
ปรับประเด็นปรับไปเป็นส่วนอื่นคือสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเรานะฮะเพื่อจะต่อสู้กับไอ้สิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทานสูตรสีฟ้าค่ะ
อ๋อน้ำตาลเนี่ย
แล้วก็สีเขียวผสมกัน
อ่าเพราะเป็น
เออ
อยาก
เบาหวานด้วยใช่
ทำไม
สวยค่ะ
ไหมฮะ
อยากสวยก็เลยทาน
ทำไมถึงสูตรสีฟ้า
ค่ะ เป็นเบาหวานด้วยค่ะ
ทำไมถึง อ๋อ
มี
ตอนนั้น
โอเค
เบาหวานด้วย
ค่ะ เดี๋ยว
จริงๆสีชมพูมันก็จะลดเบาหวานอยู่ด้วย
ค่ะ
นะ
อืม
แต่อยากหายนะคะอาจารย์
ครับมันจะลดเบาหวานอยู่ แล้วเวลาที่ใช้สูตรสีชมพูน้ำเบาหวานมันลดลงไหม
ก็ลดค่ะ ก็เหลือประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแต่ไม่ลงเยอะกว่านี้เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เป็นประมาณสามร้อยกว่าสี่ร้อย
อ่า ครับ ครับ
โอ้โห
กว่าค่ะสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
ครับ
อ่ะ
แล้วตอนนี้จากการกินสองตัวสีเขียวสีฟ้าน้ำน้ำหวานลดเอ้ยเบาหวานลดไหม
ไหนคะ ไม่ได้ไปหาหมอตั้ง
เออผมว่าอย่าอย่าพึ่งถ้าอย่างนั้นอย่าพึ่งนะครับสีเขียวอย่าพึ่งใช้
ค่ะ ค่ะ
ทานสีฟ้าก่อน
เอาเอาสีฟ้าก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็ให้มันลดลงไป
ครับ
จากนั้นค่อยลดสีฟ้าแล้วก็ค่อยมาเพิ่มสีเขียว
มาทานสีเขียว
แต่ทานสีเขียวควบคู่ไปด้วยมันมีแรงค่ะอาจารย์
เออ
เราค้าขายตีสี่ตีสามตีสี่ต้องตื่นแล้วค่ะ
เอาครับตามสะดวกแล้วกัน
รู้สึกว่าก่อนนอนนี่จะหยิบสีเขียวมาทานละ
เพราะเมื่อกี้นี้ก็มี
แล้วก็เช้าขึ้นมามี
คือก็
รายหนึ่งที่ใช้
แรงเลย
ไม่ได้ผิดอะไร
ไม่ผิดอะไรแต่ว่าอยากจะให้น้ำตาลลดเร็ว
ค่ะ
เออเอาน้ำตาลลงไปก่อนเพราะว่าหลักการของเราก็คืออยากจะให้ดูแลอาการหลักก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับอ่ะ
ครับ
ทานมื้อละสองเม็ดค่ะ สีฟ้า
ดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตีกันนะคะ
อ่าสีฟ้าสองเม็ดสีเขียวเม็ดเดียว
ค่ะ
โอเค
ก่อนนอน
ไม่ตีกันใช่ไหมฮะอาจารย์มีคนถาม
มันกินคนละเวลาด้วยกัน
ทานคนละเวลาค่ะ
อ๋อดี
อ๋อ ไม่เป็นไร
น้ำ
ครับ
นี่เขาเก่ง
มังคุดนี้สี่โมงเย็นค่ะ
บอกแล้วคุณแดงเก่งกว่าคุณต้น
<laughs> แบบแบบไม่ให้ไปชนกันทานคนละเวลา
เอาละครับ ขอบพระคุณมากครับสองท่านครับขอบคุณมากครับและขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรของเรานะครับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราและรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองด้วยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ